สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cookie Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Love Scene Number 23 เรื่องลับของสาววัย 23 ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ นำดูอา สาววัยใสที่กำลังขับรถไฟ3ราง คบซ้อนกับชาย3คนแบบที่ไม่เคยโดนจับได้ คนแรกชื่อ Pocket Boy น้องหัวทองที่ไร้เดียงสาอยู่ด้วยแล้วโลกสดใส ชวนไปไหนก็ไม่ขัดข้อง คนที่สองชื่อพี่แว่นที่ฉลาดและมีความเป็นผู้ใหญ่ คอยปลอบโยนเธออย่างอบอุ่น และให้ความช่วยเหลือทันทีที่เรียกหา คนที่สามคือไอ้ปึกหนุ่มสุดล่ำที่รู้ว่าผู้หญิงต้องการอะไร มีเทคนิคการจูบเป็นอาวุธ และขยันอุ้มเธอขึ้นเตียงไปทัวร์สวรรค์ชั้น7ทั้งสามคนต่างมาอ้อนวอนขอคบเธอเป็นแฟน จนดูอาไม่อาจปฏิเสธได้สักคน ค่ำคืนหนึ่งขณะที่แม่สาวดูอากำลังเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำก็โทรไปหาไอ้ปึกให้มาหาเธอที่ห้อง ไม่คิดว่าเขาจะโผล่มาด้วยความเร็วแสง แล้ววินาทีที่ประตูห้องปิดสนิท ปากของดูอาก็พุ่งไปหาไอ้ปึกราวกับแม่เหล็กไฟฟ้า ทั้งคู่เริ่มบรรเลงเพลงจูบกันอย่างเร่าร้อนเฉกเช่นทุกคืนที่เธอเรียกหา แล้วไอ้บึกก็ไม่รอช้าจัดการเปลื้องผ้าเตรียมขับเครื่องบินพาเธอไปเที่ยวสวรรค์ แต่จู่ๆดูอาก็เบรกพ่อหนุ่มไว้ชั่วคราวและบอกเขาว่า ไปล้างมือก่อนสิจ๊ะ แล้วก็วิ่งไปรอทำศึกบนเตียงในค่ำคืนที่แสนยาวนาน วันรุ่งขึ้น ขณะที่ไอ้บึกกำลังนอนหมดแรงแห้งเหือดอยู่บนเตียงยัน10 โมงเช้า แม่สาวดูอาก็รีบปลุกเขาให้ไปเรียน จนไอ้บึกสะดุ้งตื่น รีบพุ่งตัวไปมหาลัยอย่างลุกลี้ลุกลน ดูเหมือนทุกอย่างจะลงตัวไม่น้อย เพราะหลังจากนั้นไม่นาน ดูอาก็ไปเจอกับแฟนเด็กอย่างน้องหัวทอง เพื่อนัดกินเอแคลร์แสนอร่อยกันที่สวนสาธารณะ ทั้งคู่ชอบกินขนมคล้ายๆกัน และมีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกันแบบนี้ น้องหัวทองก็เริ่มหยอดดูอาว่า พี่รู้ไหมว่าหน้าหวานๆของพี่มันทำให้เอแคลร์วันนี้อร่อยขึ้นมากแค่ไหน แม้อาจจะฟังดูเลี่ยนไปบ้าง แต่นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ดูอาชอบเด็กไร้เดียงสาคนนี้ ที่สรรหาคำพูดมาจีบเธอไม่เคยซ้ำ ไม่นานดูอาก็บุกไปหาแฟนผู้ใหญ่อย่างพี่แว่นถึงห้องทำงาน เธอไม่รอช้าค่อยๆขึ้นไปคล่อมตัวเขา แล้วขยับอวัยวะเข้าไปแนบชิด พร้อมกับส่งแววตาอันเย้ายวน จนจิตใจพี่แว่นเตลิดเปิดเปิง คิดว่ากำลังจะถูกเผด็จศึกคาห้องทำงาน ดูอาค่อยๆขยับปากนุ่มๆของเธอเข้าไปใกล้ ส่วนพี่แว่นก็รีบหลับตาแอนปากรับด้วยความยินดี แต่แล้วแม่สาวดูอาก็เข้าไปกระซิบที่ข้างหูพี่แว่นว่า พี่จ๋าพอดีฉันต้องทำวิทยานิพนธ์ก่อนจบ พี่อยากจะช่วยฉันไหมจ๊ะ นั่นทำให้พี่แว่นถึงกับฝันสลายคิดว่ากำลังจะได้พิชิตจูบแฟนสาวแต่กลับได้งานมาทำซะงั้นค่ำคืนนั้นขณะที่ดูอากำลังนั่งทำการบ้านอยู่ในห้องจู่ๆเพื่อนซีของเธอก็เข้ามาแจ้งข่าวด่วนว่ามีคนโพสต์รูปลับที่ดูยังไงก็รู้ว่าเป็นรูปขาของดูอาในห้องนอนของเธอแถมระบุว่าสัปดาห์หน้าจะเปิดโปงความลับและตัวตนของคนในภาพว่าแอบขับรถไฟ3รางกับชาย3คนพร้อมๆกันนั่นทำให้ดูอาถึงกับเครียดที่กำลังจะถูกประจานเรื่องคบซ้อน3แต่ก็ทำเป็นนิ่งเฉยเก็บอาการไม่ให้เพื่อนรู้พอมาไตร่ตรองดูดีๆแฟนทั้ง3คนของเธอน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นพี่แว่นที่เคยมาติวการบ้านน้องหัวทองที่เคยแวะเอาของมาให้และไอ้บึกที่มาสวีวีวีกับเธอเป็นประจำเมื่อเพื่อนซีกลับไปที่ห้องของตัวเองดูอาก็รีบปล่อยโฮที่กลั้นเอาไว้นอนดิ้นครวญครางไม่รู้จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงเธอเริ่มตั้งสติที่ตอนนี้เหลือเพียงน้อยนิดวาดรูปเพื่อจัดระเบียบความคิดหาตัวคนร้ายผู้ต้องสงสัยคนแรกคือพี่แว่นผู้ชายที่ตกหลุมรักดูอาตั้งแต่แรกเห็นเป็นผู้ใหญ่ที่มีนิสัยเปิดกว้างยอมรับในสิ่งที่เธอพูดเขาเคยมาช่วยติวหนังสือที่ห้อง2ครั้งและน่าจะมีโอกาสพอสมควรผู้ต้องสงสัยคนที่2คือน้องหัวทองรุ่นน้องที่แอบชอบเธอมาหลายปีและมาขอเธอเป็นแฟนด้วยความไร้เดียงสาเขาเคยมาที่ห้อง1ครั้งถ้าอยากถ่ายรูปก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ผู้ต้องสงสัยคนสุดท้ายคือไอ้บึกหนุ่มหล่อที่บังเอิญพบกันที่บาร์เป็นผู้ชายสไตล์เร่าร้อนและแข็งเป๊กเจอกันทีไรก็ไม่เคยจะอดใจไหวเขาเลยมาหาเธอจนนับครั้งไม่ถ้วนจึงถือได้ว่ามีโอกาสมากที่สุดที่จะเป็นคนร้ายถ่ายรูปเธอลงโซเชียลวันรุ่งขึ้นดูอาไม่รอช้าแต่งชุดนักสืบเชอร์ล็อกโฮมไปหาไอ้บึกถึงมหาลัยเพียงเพื่อจะชวนเขามานั่ง drink กันที่ห้องตอนเย็นเมื่อทั้งคู่มาถึงห้องดูอาก็จัดการรินน้ำเมาให้เต็มแก้วหวังจะมอมเขาให้อยู่หมัดแม้ทีแรกไอ้บึกไม่ค่อยอยากจะดื่มเพราะกลัวกล้ามหดแต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธคำขอของแม่สาวดูอาเลยต้องฝืนดื่มจนหมดแก้วและเมาหลับปุ๋ยไปอย่างรวดเร็วเมื่อได้โอกาสนักสืบดูอาก็รีบเอามือถือไอ้บึกขึ้นมาสำรวจว่าจะมีภาพถ่ายของเธอบ้างหรือเปล่าแต่ไอ้บึกดันเก็บแต่ภาพตัวเองเบ่งกล้ามโชว์เพราะมันเป็นคนที่สนใจแต่ตัวเองจึงไม่น่าจะเป็นมือโพสต์ที่หวังจะเปิดโปงเธอไม่นานดูอาก็เพิ่งสังเกตเห็นว่ารูปขาของเธอที่ถูกโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตถ่ายติดกระจกสะท้อนซึ่งเป็นเบาะแสช่วยจับคนร้ายเมื่อดูอาซูมดูภาพใกล้ๆก็เห็นร่องรอยของคนถ่ายใส่เสื้อสก๊อตลายตารางสีเหลือง วันรุ่งขึ้นดูอาจึงรีบเดินทางไปหาผู้ต้องสงสัยคนต่อไปอย่างน้องหัวทองเธอซื้อขนมมาฝากน้องแต่ก็อ้อนให้เขาลงไปซื้อเครื่องดื่มเย็นๆมาให้กินอย่างเนียนๆแล้วก็รีบใช้จังหวะนี้แอบเปิดเช็คโทรศัพท์มือถือแต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรจึงรีบไปค้นตู้เสื้อผ้าเพื่อจะเจอเสื้อลายสก๊อตเหมือนในรูปแม้ภายในตู้จะเต็มไปด้วยเสื้อสก๊อตแต่ดันเป็นคนละลายกับของคนร้ายแถมเปิดตู้ไปมาดันบังเอิญไปเจอตู้เก็บของแบรนด์เนมที่เหล่าแม่ยกซื้อมาให้น้องหัวทองดูอาเลยเพิ่งรู้ว่าน้องอาจจะเป็นเด็กเอ็นที่คอยปอกลอกบรรดาสาวรุ่นใหญ่ไม่นานเมื่อน้องหัวทองกลับมาถึงห้องจู่ๆน้องก็จัดการพาดูอาลงไปนอนบนเตียงอย่างอ่อนโยนเพราะคิดว่าเธอคงจะมาถวายตัวให้เขาถึงห้องเลยโดนพี่ดูอาถีบกระเด็นไปกองกับพื้นไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากกินเด็กแต่ตอนนี้แม่สาวดูอากำลังกังวลกับการตามหาตัวคนร้ายจนไม่มีกระจิตกระใจจะคิดเรื่องอย่างว่าบ่ายวันนั้นแม่สาวดูอาเลยแอบเข้าไปห้องทำงานของพี่แว่นเพื่อค้นหาภาพในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเขาแต่ก็เจอเพียงความว่างเปล่าแล้วจู่ๆเพื่อนร่วมงานของพี่แว่นก็โผล่มาที่ห้องดูอาเลยถือโอกาสเอามือถือขึ้นมาเปิดแอปอัดเสียงแล้วซ่อนไว้ในห้องทำงานจากนั้นก็มาดักฟังอยู่ข้างนอกจึงได้ยินพี่แว่นแอบนินทาแฟนสาวอย่างเธอให้เพื่อนฟังหาว่าเธอเป็นเด็กที่ความคิดยังไม่โตต้องเรียนรู้อีกมากนั่นทำให้ดูอาโคตรผิดหวังไม่นึกว่าผู้ชายที่เหมือนจะเข้าใจเธอมากที่สุดจะคิดกับเธอแบบนี้เย็นวันนั้นพอดูอากลับมาถึงห้องก็เริ่มมีข่าวว่าคนทั้งมหาลัยกำลังคุยถึงสาวปริศนาที่คบซ้อน3คนซึ่งต่างพากันต่อว่าและวิจารณ์สาวในรูปอย่างเสียหายหายจนเธอแทบทนไม่ไหวรีบขอไปอยู่กับเพื่อนซีที่หอพักเดียวกันพ่อหนุ่มพยายามปลอบโยนเธอด้วยช็อกโกแลตร้อนและให้ดูอานอนพักบนโซฟาจนเผลอหลับปุ๋ยค่ำคืนนั้นพ่อหนุ่มเพื่อนซีกลับดูมีพิรุธแอบเอามือถือของดูอาออกมาดูอย่างเงียบๆราวกับกำลังวางแผนอะไรบางอย่างวันรุ่งขึ้นดูอาก็ตื่นขึ้นมาพบตัวเองหลับอยู่ที่ห้องเพื่อนเธอไม่มีอะไรทำเลยเอาแท็บเล็ตของเพื่อนมาเขี่ยเล่นแล้วก็ต้องตกใจที่เห็นภาพขาของเธอดันมาโผล่อยู่ในแท็บเล็ตของเพื่อนซีที่เธอไม่เคยสงสัยพอดูดีๆยังเห็นหน้าของเขาสะท้อนจากกระจกในรูปชัดเจนแถมเธอยังเจอเสื้อลายสก๊อตสีเหลืองที่เป็นหลักฐานอยู่ในตะกร้าผ้าของเพื่อนซีอีกดูอาจึงเชื่อเต็มอกว่าคนร้ายคือคนใกล้ตัวอย่างเพื่อนชายเพียงคนเดียวของเธอระหว่างนั้นพ่อหนุ่มเพื่อนซีก็ดันส่งข้อความนัดแฟนทั้ง3คนของดูอาให้ออกมาเจอกันที่สวนสาธารณะเพราะเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นหนึ่งใน3คนนี้แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครรู้เรื่องโพสต์ข่มขู่การเปิดโปงของดูอาด้วยซ้ำเพื่อนซีไม่รู้จะเริ่มต้นการสอบสวนยังไงเลยเริ่มที่การตรวจสอบความสัมพันธ์ของหนุ่มทุกคนใครที่เคยจับมือแม่สาวดูอาให้ยกมือขึ้นซึ่งไอ้บึกก็แอบบ่นอย่างรำคาญว่า เป็นเด็กอนุบาลกันหรือไงฟะเล่นจับมือ แต่ก็ชูมือขึ้นตามกฎจากนั้นใครที่เคยสัมผัสริมฝีปากของดูอาให้ยกมือขึ้นซึ่งก็ยังไม่มีใครเอามือลงแต่พอมาถึงด่านสำคัญว่าใครเคยทะลวงพรหมจรรย์ของเธอบ้างพี่แว่นกับน้องหัวทองก็ต้องเอามือลงอย่างจ๋อยๆเหลือก็แต่ไอ้บึกที่ยังยกมืออยู่เพียงคนเดียวแล้วรีบชูมือขึ้นเหนือฟ้าด้วยความภาคภูมิใจที่ได้ไปบุกอัดกระต่ายน้อยของคุณดูอาเพียงลำพังแถมยังข่มหนุ่มๆผู้ร่วมชะตากรรมว่า เฮ้ยสมัยนี้แค่จูบกันทีสองทีจะเรียกว่าแฟนได้ที่ไหน น้องหัวทองผู้ใส่ซื่อเลยลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีแล้วเถียงกลับไปว่า งั้นถ้า featuring กันอย่างเดียวก็เรียกได้แค่คู่นอนโว้ย แล้วหนุ่มทั้ง3คนก็เข้ามาฟัดกันอย่างนัวเนียไม่มีใครยอมใครระหว่างนั้นจู่ๆแม่สาวดูอาก็โทรตามเพื่อนซีมาเจอเพราะเธอเชื่อสุดใจว่าเพื่อนรักคนนี้เป็นคนโพสต์รูปเพื่อจะบีบให้เธอเลิกคบกับแฟนหนุ่มทั้ง3คนดูอาไม่รอช้าโชว์หลักฐานในแท็บเล็ตของเขาว่าเป็นรูปเดียวกันกับที่ถูกโพสต์ในอินเทอร์เน็ตแต่พ่อหนุ่มเพื่อนซีก็พยายามปฏิเสธไม่รู้เขาเผลอกดโดนปุ่มถ่ายรูปตอนไหนแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนเอารูปเธอไปโพสต์ด้วยดูอาแล้วรู้สึกโคตรสับสนไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายกันแน่ค่ำคืนนั้นเมื่อดูอากลับไปคิดสละตะก็นึกขึ้นได้ว่าเพื่อนซีของเธอเป็นคนไม่เคยตั้งรหัสแท็บเล็ตดังนั้นอาจจะมีคนไม่หวังดีหาจังหวะขโมยรูปเจ้าปัญหานั้นเพื่อเอาไปโพสต์ทำร้ายเธอบนอินเทอร์เน็ตดูอาเลยรีบกลับไปหาเพื่อนที่ห้องเพื่อถามว่าเขาเคยปล่อยแท็บเล็ตทิ้งไว้ที่มหาลัยไหมพ่อหนุ่มเพื่อนซีเลยนึกอยู่พักใหญ่ก็จำได้ว่าช่วงต้นสัปดาห์เขาไปนั่งทำงานกลุ่มกับเพื่อนที่ห้องสมุดแต่วางแท็บเล็ตทิ้งไว้ตอนไปเข้าห้องน้ำซึ่งอาจจะโดนเพื่อนสาวขี้อิจฉาแอบหยิบแท็บเล็ตไปดูจนบังเอิญเจอภาพเจ้าปัญหานั่นทำให้ดูอามั่นใจว่าแม่สาวขี้อิจฉาคือคนร้ายเพราะนางคงเคยเห็นดูอามาวอแวกับพี่แว่นแต่ก็ไปนั่งกินขนมกับน้องหัวทองแถมทำตัวสนิทสนมกับเพื่อนซีในห้องสมุด วันรุ่งขึ้นดูอาแล้วรีบไปเคลียร์ใจกับแม่สาวขี้อิจฉาว่าทำไมถึงต้องทำร้ายกันแบบนี้นางเลยต่อว่าเธอกลับไปข้างๆคูๆว่า เพราะผู้หญิงง่ายๆที่คบคนไม่เลือกหน้าแบบเธอไงผู้หญิงคนอื่นถึงได้โดนด่าไปด้วย นั่นทำให้ดูอารีบเอามือไปตีปากนางแล้วบอกว่า อุ๊ยขอโทษนะพอดีเห็นเธอพูดเหมือนมีปากแล้วจะพูดอะไรก็ได้ที่บอกว่าฉันง่ายฉันน่ะยากนะจ๊ะตั้งใจเลือกแฟนมาอย่างดีเลยแต่เผอิญมีมากกว่าหนึ่งคนถ้าคิดว่าสิ่งที่ฉันทำมันไม่ถูกก็เป็นความผิดของฉันอย่าไปเหมารวมถึงผู้หญิงทั้งหมด จากนั้นดูอาก็สอนนางไปว่า ถ้าเธอไม่ชอบสิ่งที่ฉันทำก็มาพูดกับฉันต่อหน้าสิแต่ถ้าเธอไม่กล้าก็ไปแอบนินทากับเพื่อนเงียบๆไม่ใช่เอาไปโพสต์ลงโซเชียลมันผิดกติกา นั่นทำให้แม่สาวขี้อิจฉาถึงกับงีดจนบ้ายกินพูดอะไรไม่ออก เรื่องราวเหมือนจะจบลงด้วยดี แต่จู่ๆก็มีภาพหลุดของดูอาปรากฏขึ้นบนโซเชียล ระบุว่าเธอคือสาวที่ชอบขับรถไฟสามราง นั่นทำให้ดูอาชักทนไม่ไหว รีบเรียกแฟนหนุ่มทั้ง3คนมาเจอกันที่ห้อง จริงๆแล้วหลังจากที่พวกหนุ่มๆได้รู้ความจริง ก็พากันไปดื่มย้อมใจ ระหว่างจะหาทางแก้แค้นดูอา เลยไปที่ร้านเน็ตและช่วยกันเขียนกระทู้เปิดโปงตัวตนของแม่สาวดูอา แต่นักสับรางที่แสนรอบคอบอย่างดูอา ก็รู้ทันทีว่ากระทู้ในโซเชียลเป็นฝีมือของพวกเขา เพราะภาพที่ถูกใช้มาจากน้องหัวทองที่ชอบเซฟภาพของเธอเก็บไว้ การสะกดคำผิดผิดถูกถูกก็คงเป็นฝีมือของไอ้บึกที่ไม่ค่อยเก่งภาษา ส่วนไอเดียเหยๆแบบนี้ก็น่าจะมาจากพี่แว่น ซึ่งเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเธอจะไปเรียนต่อและเขียนลงไปในกระทู้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาดูอาเลยไม่รอช้าประกาศขอเลิกกับแฟนทั้ง3คนพร้อมๆกัน จนน้องหัวทองถึงกับอารมณ์เสียตำหนิเธอไปว่า นี่จะมาบอกเลิกพร้อมๆกันแบบนี้ไม่ได้นะ อย่าเอาแต่ความสะดวกของตัวเองแซ่ แล้วพวกหนุ่มๆก็ถามถึงมารยาทการคบกัน ถ้าจะเลิกกันก็ควรจะจบแบบไม่มีอะไรต้องค้างคา จึงเริ่มถามถึงเหตุผลที่ดูอาขับรถไฟสามราง เธอจึงอธิบายอย่างตรงไปตรงมาว่า ก็เพราะฉันคบพวกนาย3คนพร้อมกัน ความสัมพันธ์ของเราถึงไปได้ดีไง พวกนายต่างเติมเต็มในสิ่งที่อีกคนขาดหาย ฉันเลยเลือกที่จะมองแต่สิ่งดีๆของแต่ละคน พวกหนุ่มๆเลยรีบซักไซว่าพวกเขาแต่ละคนบกพร่องตรงไหน ทำไมถึงเติมเต็มทั้งหมดให้ไม่ได้ ทีแรกดูอาก็ไม่ค่อยอยากจะพูดสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีทางเลือก เริ่มเล่าเรื่องราวของน้องหัวทองที่แอบชอบเธอมาหลายปี ซึ่งทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่า แต่ความเป็นเด็กของน้องทำให้ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้ เลยมีพี่แว่นมาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย คอยเป็นที่พึ่งและให้ความช่วยเหลือ แต่เสียดายที่เขาไร้ซึ่งความดึงดูดทางเพศ เลยได้ไอ้บึกมาช่วยเติมน้ำให้กระชุ่มกระชวย แต่เขาก็ดันไม่มีสิ่งที่น้องหัวทองหรือพี่แว่นมี นั่นทำให้สามหนุ่มโคตรเคือง เหมือนถูกหยามว่าเป็นแค่วัตถุดิบส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้ชีวิตดูอาสมบูรณ์แบบ ซึ่งดูอาก็ไม่อาจปฏิเสธเรื่องนั้นได้เลย หลังจากที่ข่าวลือเรื่องของเธอแพร่สะพัดไปทั่วมหาลัย จู่ๆก็มีชายแปลกหน้ามาดักรอเจอเธอที่หอพักแล้วเริ่มแอลเธอว่า ผมพอรู้มาว่าคุณกำลังขับรถไฟสามราง พอจะเพิ่มผมเข้าไปอีกสักคนได้ไหมครับ รับรองผมจะไม่เอาเรื่องนี้ไปพูดต่อเด็ดขาด แต่ดูอาก็ตอบกลับไปอย่างเจ็บๆว่า คุณเนี่ยไม่เข้าใจผู้หญิงเอาซะเลยนะคะ มาเริ่มบทสนทนาด้วยการข่มขู่ใส่ร้ายกันแบบนี้ ชาตินี้คงจะหาสาวมาเดทด้วยไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าอยากจีบติดก็น่าจะมีความใส่ใจสักหน่อย หรือว่าเธอชอบอะไร สนใจอะไร หรือเอาใจเธอยังไง ลองพยายามดูนะคะ แล้วก็เดินจากมาอย่างเซ็งๆ ค่ำคืนนั้นดูอามาลองนึกไตร่ตรองดูดีๆ ว่าชีวิตรักของเธอเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เลยนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่เธอสนิทกับพ่อหนุ่มเพื่อนซี และมีเขาเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวในชีวิต ตอนนั้นดูอารู้สึกอ้างว้างและใจหายที่รู้ว่าเพื่อนซีจะต้องไปเกณฑ์ทหาร เพราะเขาเป็นเหมือนครึ่งหนึ่งของชีวิตที่คอยทำทุกอย่างด้วยกันและช่วยเหลือเธอทุกเรื่อง และความอาลัยอาวรณ์ที่พวกเขามีต่อกัน ก็ทำให้ทั้งคู่เผลอแสดงความรักต่อกันแบบผู้ใหญ่ แถมเพื่อนซีดันมาบอกรักเธอบนเตียงในวินาทีสุดท้ายก่อนจะไปฝึกทหาร2 ปี จนสาวน้อยที่เคยใส่ซื่ออย่างดูอาไม่อาจปฏิเสธได้ และยอมมอบทุกส่วนของร่างกายให้กับเขาในคืนนั้น ซึ่งนั่นก็ถือเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของพวกเขาสองคน เพราะดูอาไม่อยากจะทำลายมิตรภาพกับเพื่อนที่เธอรักที่สุดในชีวิต จึงตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไว้ที่คำว่าเพื่อน ค่ำคืนนั้นพ่อหนุ่มเพื่อนซีมาหาดูอาที่ห้อง เพื่อขอโทษเรื่องที่เขาสับเพร่าไม่ได้ตั้งรหัสล็อกแท็บเล็ตจนทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายทั้งหมด แม่สาวดูอาเลยถือโอกาสสารภาพความรู้สึกของเธอที่มีต่อเขาว่า นายยังจำเหตุการณ์ก่อนที่จะไปเกณฑ์ทหารได้ไหม ฉันน่ะรู้สึกค้างคาใจมาหลายปีที่นายเคยบอกว่ารักฉันบนเตียง ตอนนั้นสติของฉันกระเจิดกระเจิงไปหมดเลยนะ ฉันคงไม่กล้าพอที่จะขยับความสัมพันธ์ของเราไปอีกขั้น เลยเลือกที่จะหนีเพื่อนสนิทคนเดียวในชีวิตอย่างนาย ซึ่งนั่นทำให้ฉันรู้สึกเหงา เหมือนหลงทางอย่างโดดเดี่ยว เลยต้องไปหาทางเติมเต็มช่องว่างพวกนั้น นั่นหมายความว่าทั้งคู่อาจเคยมีใจให้กัน แต่ถูกภารกิจทหารของชาติมาพลัดพรากให้ต้องจากกัน เมื่อเพื่อนซีได้ยินก็ตอบดูอากลับไปว่า ตอนนี้ฉันก็มาอยู่ข้างเธอแล้วนี่ไง ไม่ต้องหาผู้ชายคนไหนมาแทนที่ฉันแล้ว เธอจะให้ฉันได้กลับไปอยู่ข้างเธออีกครั้งได้ไหม แต่ดูอาตอบกลับไปอย่างสับสนว่า เราน่ะเป็นเพื่อนที่เข้ากันได้ดีสุดๆเลยนะ แล้วฉันก็ไม่อยากทำลายความสัมพันธ์นั้นเลย นั่นทำให้เพื่อนซีต้องคอตกที่เขาเป็นได้แค่เพื่อนที่เข้ากันได้ดีสำหรับเธอ แต่ก็ตัดสินใจถามดูอาไปตรงๆว่า ช่วยบอกมาเถอะ ไม่ว่าฉันจะอยู่หรือไป ตอนนี้มันมีความหมายอะไรกับเธอบ้างไหม ซึ่งดูอาก็เอาแต่นิ่งเงียบราวกับกำลังปฏิเสธความรักครั้งใหม่จากเพื่อนสนิทจนเพื่อนซีต้องเดินจากไปทั้งน้ำตา ไม่กี่วันถัดมาแม่สาวดูอาก็ลองไปหาเพื่อนซีที่ห้องตามปกติแต่วันนี้กลับไม่มีใครออกมาต้อนรับเหมือนเคยเธอจึงลองเปิดเข้าไปในห้องโดยพลการแล้วก็ต้องใจหายที่พบกับห้องที่ว่างเปล่าเพราะบัดนี้เพื่อนซีที่สนิทที่สุดในชีวิตได้ย้ายห้องหนีจากเธอไปแล้วเหลือทิ้งไว้เพียงความทรงจำที่ทั้งคู่เคยมีเวลาดีๆร่วมกันในห้องเล็กๆแห่งนี้จนดูอารู้ทันทีว่าแท้จริงแล้วเธออยากจะมีเขาอยู่เคียงข้างมาโดยตลอดและควรจริงใจกับหัวใจของตัวเองก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปอย่างนี้พ่อหนุ่มเพื่อนซียังทิ้งกล่องของขวัญเอาไว้ให้ดูอาซึ่งข้างในมีโมเดลเครื่องบินที่เธอเคยขอพร้อมกับข้อความในจดหมายระบุว่า ถ้าโชคดีเราคงได้บังเอิญพบกันอีก นั่นทำให้ดูอาถึงกับปล่อยโฮนึกเสียใจที่ถูกเพื่อนซีทิ้งเธอไปแบบนี้จริงๆแล้วพ่อหนุ่มแค่รู้สึกงอนจึงย้ายไปอยู่หอพักข้างๆแต่แล้วจู่ๆก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาหาเขาบอกว่ามีพัสดุมาส่งให้ขึ้นไปรับบนชั้นดาดฟ้าเมื่อพ่อหนุ่มขึ้นไปดูก็พบกับกล่องของขวัญที่ข้างหน้าเขียนว่าเป็นระเบิดแต่พอเปิดดูข้างในก็มีข้อความระบุว่า โลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกเจ้าโง่ พ่อหนุ่มเลยรู้ทันทีว่านี่คงเป็นพัสดุจากดูอาจอมแสบและพยายามจะมองหาว่าเธอแอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนจนสุดท้ายเจ้าตัวก็มาปรากฏตัวอยู่ข้างๆทั้งคู่รู้ดีว่ายังไงความสัมพันธ์ของพวกเขาคงตัดกันไม่ขาดเพราะไม่ว่าดูอาจะลองขับรถไฟมาสักกี่รางก็ไม่อาจเทียบกับคนที่ใช่อย่างพ่อหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเธอได้ฉะนั้นคงถึงเวลาที่พวกเขาจะได้มีกันและกันในหัวใจเพียงหนึ่งเดียวแล้วเรื่องราวทั้งหมดของแม่สาวดูอาก็จบลงแต่เพียงเท่านี้และนี่เป็นการสปอยหนังเรื่อง Love Scene Number 23 เรื่องลับของสาววัย 23 สำหรับคำถามท้ายเรื่องหากโลกนี้คบซ้อนได้หลายคนอย่างไม่ปิดกั้นท่านผู้ชมจะเลือกอะไรระหว่างคบซ้อน3เพื่อช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายหรือเลือกคนที่ใช่เพียงหนึ่งเดียวเพื่อมอบหัวใจให้เขาคนนั้นคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Cookie Movie ก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ